ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวเปียกมุกดาหารค่ะทุกคน
มาหอดมุกดาหารต้องห้ามพลาดเลยเด้อนี่ข้าวเปียกเส้นของดีมุกดาหารนี
อุ้ยน่ากินมากเลยใส่ไข่ลงไป
่ ใครว่าน่ากินบวกหนึ่งมาให้หน่อย
เป็นได้กินแท้
นี่นี่โอ้ยเห็ดสดๆเลยขอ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 ทายเบิ่งหน่อยเด้อ
นี่ ทำสดๆเลย
ครับถ่ายเลยครับ
อ่าถ้วยหนึ่งจักบาทเหรอครับเริ่มต้นจักบาท
อันนี้ธรรมดาถ้าไม่ใส่ไข่ก็สี่สิบ
อ๋อถ้าถ้าไม่ใส่ไข่สี่สิบ
ถ้าใส่ไข่ก็ห้าสิบพิเศษใส่ไข่ก็ห้าหกสิบไม่ใส่ไข่ก็ห้าสิบ
อ๋อ อ๋อ
จัมโบ้ก็เจ็ดสิบ
พอจัมโบ้เจ็ดสิบเราสั่งจัมโบ้นะครับมีหมูมีหมูยอมีปลา
ปลา ไก่
ไก่ครบเลย
แล้วก็ไข่ด้วย
แล้วก็มีไข่ด้วย
เหลือไข่
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านจินาง
นี่นาง
อยู่ที่เมืองมุกดาหารนะ
วิลุงสังเกตดูเขาจะมีกะหรี่ปั๊บ
ไอ้กะหรี่
อ๋อมันต้องกินกับกะหรี่ปั๊บบ่
กินมันอร่อยครับมันกินด้วยกันมัน
อ๋อ
ก็กินคู่กันกับข้าวเปียกเหรอคะ
กินคู่ก็ได้กินเล่นก็ได้อันนี้ชิ้นละยี่สิบนี่ชิ้นละห้าบาท
ขายยังไงครับ อ๋อที่ชิ้นละห้าบาทนี่ชิ้นละยี่สิบมามุกดาหารต้องห้ามพลาดเลยคืนนี้ผู้ใดเป็นคนมุกดาหารเบิงยูนะกดบวกหนึ่งมาให้แน่ซาลาเปาทอดเปิดมาจากปีเลยครับ
ใช่
เปิดมาเศร้าสองปีแล้ว
โอ
โอ้
้
เปิดมาเศร้าสองปีแล้วตั้งแต่เขาเป็นวัยรุ่นหน่อยๆ
<laughs> ข้าวเปียกกับก๋วยจั๊บมันคือกันบ่
อ่าภาษาเวียดนามนี่คือว่ามันเป็นข้าวเปียก
บ่คือเนาะ อ๋อ
ภาษาไทยเขาเอิ่นก๋วยจั๊บ
อ๋อ เข้าใจละ
จริงๆ
กินแบบคนมุกดาหารต้องมี
นี่
กะหรี่ปั๊บ
มาเดี๋ยวมาลองชิมดู
อันนี้เราสั่งเป็นจัมโบ้ใส่ทุกอย่างค่ะทุกคน
นี่
มีหมูยอ มีไก่ มีหมู มีไข่ลวก ใส่พริกเพิ่ม
อ่าลองลองลองเพิ่มความเผ็ดหน่อยจังหน่อยโอ้โหปรุงแล้วน่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่ ดูสีแบบน่ากินขึ้นเลย
นี่ลองยกให้ดูหน่อยอยากเห็นอ่ะโอ้ยนี่คือ
ข้าวเปียกเส้น
เขาเรียกเส้นข้าวเปียกเนาะ
นี่ใช่
เออ
มา
ลองชิมดู
กินแบบอันนี้ต้องกินแบบนี้
กินกับกะหรี่ปั๊บ
เขาบิดใส่ลงไปเลยบอกค่ะ
อ๋อกินเหมือนปาท่องโก๋เอาแล้วแต่เราชอบอ่ะเดี๋ยว
เขาลองใส่ลง
อ่าเอาลองใส่เบิ้งอ่าหรือลองกัดเบิ้งสิเป็นยังไง อยู่มุกดาหารเขาจะกินกับกะหรี่ปั๊บนะ โอ้ เส้นก็สีเหนียวหนุ่มดีเนาะ
อืม
เขาวะ
อ๋อเราต้องจุ่มแบบนี้หรือเปล่า
ลองจุ่ม ลองจุ่มดู
อืม เนี่ยจุ่มแบบนี้ อืม
เขาวะ
เข้ากันจุ่มดีกว่าคุณว่า
เอ้ย มันกินง่ายกว่าใช่ไหม
อืม
ที่ไหนมีบ้างคอมเมนต์หน่อยเออไม่ค่อยเห็นนะ
แมม
ที่มากินอะไรนะแบบข้าวเปียกเส้นกับไก่
กับกะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บ
จังหวัดไหนกินแบบนี้บ้างคอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์หน่อย
แต่ละจังหวัดมันก็กินไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใครชอบกินแบบนี้กดบวกหนึ่งมาให้หน่อยหรือใครดูจากจังหวัดอะไรกันบ้างกดคอมเมนต์ให้หน่อยอ่า
คอมเมนต์มาหน่อย ใครหิวกดหนึ่งมารัวๆใครอยากกินกดหนึ่งมารัวๆเลย
<laughs> ขนาดซดน้ำซุปไปแค่ไหนนะปากดาวก็ยังสวยอยู่เลยใช้ลิปอะไรพี่ดาว
อันนี้ใช้ลิปฟินเวอร์ค่ะใช้เองทุกวันเลยนะคะทุกคนพกติดตัวไปตลอดเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดู
อ่า เดี๋ยวมาดูเลยว่าจะเป็นแท่งยังไงลิปฟินเวอร์
นี่ค่ะทุกคนแท่งแบบนี้ค่ะดาวพกติดตัวไปด้วยตลอดทาเองทุกวันใช้เองทุกวันค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวดาวทาให้ดูก่อนหน้านี้ทาเบอร์ห้ามาแล้ว
อ่า อันนี้
มีทั้ง
อันนี้จะทาเบอร์อะไร
อันนี้จะทาเบอร์สาม
อ่า
เนี่ยถ้าใครชอบโทนอ่อนก็จะมีโทนอ่อนด้วยนะอันนี้จะเป็นสีเบอร์ห้าแต่ดาวจะผสมให้ดูนะเนื้อมันบางเบาผสมกันได้อันนี้จะเป็นเบอร์สามสีนี้ทาได้ทุกสีผิวแล้วก็ขายดีมากเลยนะ
มา อ่า
เดี๋ยวทาให้ดู
อุ้ย เห็นไหม
สวยขึ้นบอเธอ
ทุกคนคอมเมนต์หน่อยว่าเปลี่ยนแปลงไปชัดเจนไหม
เป็นยังไงสวยแซ่บไหมอะลองใช้ได้นะคะทุกคนลิปฟินเวอร์ค่ะหนึ่งแท่งหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะมีโปรด้วยนะสั่งสองแท่งส่งฟรีทั่วประเทศค่ะถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้ด้วยไม่ได้มีสีเดียวมีทั้งหมดเจ็ดสี
อ่า นี่
นี่เลย
เป็นสีแบบนี้เลย
ใช่
นี่เห็นไหม
ทาได้ทุกสีผิวกันน้ำด้วยนะเดี๋ยวฉีดน้ำให้ดู
อ่า มากันน้ำจริงไหมเดี๋ยวมาลองดู
นี่ เดี๋ยวฉีดน้ำให้ดูทุกคนดูนะ อันนี้ลิปฟินเวอร์กับน้ำ เนี่ย
อ่าเดี๋ยวลองซับให้ดูหน่อยเป็นยังไง
นี่เห็นไหม
นี่ยังเอาอยู่
สียังสวยอยู่เลยค่ะทุกคน
เฮ้ยเวลาโดนน้ำสียิ่งสวยเนาะ
ใช่ยิ่งโดนน้ำสียิ่งสวยค่ะทุกคนติดทนกันน้ำทาแล้วปากไม่ลอกไม่ดำแล้วก็ไม่เป็นขุยค่ะ
อ่า อ่าสั่งซื้อยังไงพี่ดาว
ส่วนวิธีการสั่งซื้อง่ายๆเลยค่ะพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือเราอุดหนุนในไลฟ์สด TikTok เราได้เลยค่ะทุกคนค่ะถ้าผู้หญิงคนไหนอยากสวยอยากแซ่บแบบนี้ลองซื้อไปใช้ได้ค่ะลิปฟินเวอร์นี่
นี่
ถามว่ากินข้าวกินน้ำหลุดไหมมีหลุดบ้างนะแต่มันไม่ได้หลุดหมดค่ะทุกคน
อ่ะ เดี๋ยวกินให้ดูเลย
เดี๋ยวกินให้ดูเลย
นี่ครับ
อ่ะ
โอ้
เดี๋ยวดูเส้นข้าวเปียกให้เบิ่งเลย
<laughs> นี่ ทาเมื่อกี้แป๊บเดียวเองแห้งแล้วนะ
อืม
ไหนให้ดู เห็นไหมดูเอาเองเลย นี่ เห็นไหม
ไปไหม
เฮ้ย ยังยังยังเอาอยู่ มันหลุดไหมมีหลุดบ้างก็บอกตรง
มีหลุดบ้าง
ไม่ได้หลุดหมด
ใช่
เวลามันเจอของมันนะเนาะ
ใช่จากประสบการณ์ที่น้องดาวใช้ทุกวันค่ะทุกคนดาวเติมได้ประมาณ
อ่า อ่า
หนึ่งถึงสอง รอบต่อวันค่ะนี่เห็นไหม
นี่ครับ เฮ้ย ใครว่าสวยบอกหนึ่งมาหน่อย นี่
แล้วใครที่ชอบเซลฟี่นะบอกเลยทาลิปฟินเวอร์แล้วขึ้นกล้องด้วย
เออ
สีปากสีแซ่บๆแบบนี้ถ่ายรูปขึ้นกล้องจะได้รูปออกมาสวยๆแซ่บๆเลย
นี่ พอแล้วก็ซดให้เบิ่งเลย
กินให้เบิ่งเลย
<laughs> จะเลื่อนอาหารเลยเนาะวันนี้เนาะ
อืม แซ่บ
นี่เฮ้ยสดกับหนังยังแสบเลยอันนี้อืม เขาอีหลี
ลองดูไส้อะไรเธอลองบีดูหน่อย
อืมบิแปลว่าอะไรครับผู้ใดหูแน่บิ
ไส้หมูสับ
น่าจะเป็นหมูสับไข่เค็ม
ซาลาเปาทอด
หมูสับไข่เค็ม
เธอลองกินกับซาลาเปาทอดสิ
แต่เขาลองกินวันนี้จะเป็นไงวะ
เธอลองใส่ซาลาเปา อันนี้พี่ลุงลองใส่ซาลาเปาเข้าไป ซาลาเปาหรือกะหรี่ปั๊บครับ
ข้าวมันกะหรี่ปั๊บอันนี้ก็กินได้นี่นะเป็นร้านแบบบ้านๆเลยนะอยู่ที่เมืองมุกดาหาร
อืม
แซ่บเลยวะ
ฉันแนะนำ
อันนี้เหรอ
อันนี้ กับน้ำซุป
กินกับน้ำซุป
อืม
เข่าวะ
สดกับน้ำซุปของกันแห้ง
นี่ข้างในมันจะเป็นอะไรนะ
ได้แบบนี้คล้ายๆปอเปี๊ยะ
เป็นวุ้นเส้นเนาะ
อืม
คล้ายๆปอเปี๊ยะแล้วก็มากินกับข้าวเปียกเส้น
อืม แม่ง
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
แต่อันนี้เราใส่ทุกอย่างเลย
ใส่ทุกอย่างเป็นจัมโบ้เจ็ดสิบบาท
อ่าใส่ไข่ใส่ทุกอย่างเลยประมาณเจ็ดสิบบาท
เนี่ย ไข่ลวก อืม อุ้ยชอบน้ำซุปแซ่บอ่ะ
น้ำซุปเนาะอันนี้เนาะ หอมมากเลย
กลมกล่อมมากเลยอ่ะ ถ้าโทรศัพท์ได้กินนะ หอมทะลุจอเลยแหละ
<laughs> ใครชอบกินข้าวเปียกจะรู้ดีว่ากลิ่นกลิ่นข้าวเปียกจะเป็นยังไง
แม่ผู้ใดเป็นคนผู้ใดเป็นคนมุกดาหารข้าวเปียกเส้นร้านใดแซ่บๆคอมเมนต์แนะนำมาได้เด้อหรือว่ามากินข้าวเปียกเส้นคือกันกะกดหนึ่งมา
มันจะหอมหอม อ่า นี่ ครับขอบคุณครับ
หลายค่ะ แซ่บหลาย
<laughs>